เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน พี่แขกคำผกายังคงแบกพรรคลุงทักษิณแม้ทำผิดศีลหลอกลวงคนเป็นล้านว่าจะไม่จับมือกับสองลุง พรรคเพื่อไผและนางแบกโดนแหกไส้ที่โทนี่บินกลับไทยหลายคนหอนนชชายชื่อทักษิณตาต่อนยอนคุกบางขวางจัดที่นอนรอป้อชายส่วนมุ้งมิ้งทิ้งทุกอย่างหน้าบางมากปิดสวิตช์สีข้างถากเลือดรินไหล ปิดสามปอแต่ต่อมาให้อภัยไร้สัจจะแม้หน้าใสไร้ราคาหมามันเห่ามันส่งเสียงเกิดประโยชน์เห่าไล่โจรขโมยโฉดยังถอยล่า เห่างูเห่าเข้าต่อสู้ตาต่อตาคนควรอายเสียงเห่าหมาหน้ามอมมองอันสัจจาฟ้าสวรรค์ท่านมองเห็นอันศีลาผู้บำเพ็ญมีกลิ่นหอมพูดแล้วทำพระสรรเสริญพระพยอมพูดแล้วถุยคือมึงปลอมพูดทำไม ณัฐวุฒิสุดระอาลาออกพรรคสสกุ้งเดินหลังหักแบกไม่ไหว คนเสื้อแดงไม่เคยเปลี่ยนแดงถึงใจ มันผิดที่หัวหน้าใหญ่เสือกเปลี่ยนแปลงจะเสียสัตว์เพื่อจัดทีม adventure แก๊งสามปอยืนเดาเด๋อยืนเป็นแผงไม่มีลุงแต่มีแป้งกูระแวง ไม่มีตูบหางใครแกว่งแฝงไส้ใน แถมยังมีพัชรวาทมาตตำรวจน้องอีป้อมหน้ารุ่นทวดเดินไม่ไหว เป็นร่างทรงซีอิ๊วขาวเอาเข้าไป รองนายกตำแหน่งใหญ่ใครให้มาเจยิ่งศักดิ์ทักไปหาคุณพี่แขกเชิญมาคุยใยยืนแบกแหกสองขามือทั้งคู่ชูลูกโลกแสนบูชาเจยิ่งศักดิ์ถามปัญหาล่าความจริง คำผกาคิ้วขมวดสวดยิ่งศักดิ์ตามืดบอดเพราะความรักมาเข้าสิงผิดก็รักจักปกป้องไม่ติติงเรื่องสัจจะหากต้องทิ้งก็ต้องทำ ไม่อย่างนั้นมันกลับมาคว้าตำแหน่งโน่นลุงป้อมแกวิ่งแข่งดูขำๆอ้วนตุ๊กตะเหมือนหมูป่าขนสีดำเขี้ยวโค้งโค้งพร้อมตบคว่ำแพทองธารผลออกมาหน้าตาเลยอัปลักษณ์รัฐบาลแจ้งประจักษ์แก๊งทหารเพิ่มเติมแค่มีเพื่อไผ่พุ่งทยานมีเศรษฐาเป็นประธานประสานใจ อนิจจาน่าสงสารคนโดนหลอกด่าเพื่อไผ่ว่ากลับกลอกรับไม่ไหว ไม่จับมือคำสัญญาตั๋วชาวไทยรับตำแหน่งเสือกยืนไหว้ไอ้หอตอคือเรื่องราวคราวนางแบกแหกทุกกฎ สิ้นศรัทธาเพราะโป้ปดเพราะหัวหมอชนละน่านต้องเสียคนเดินชนตอหัวหน้าพรรคโดนคนล้อทดท้อยใจ กลอนตอนนี้มีประเด็นเรื่องสัจจะอย่ามาอ้างเสียสละสีข้างไถ คำสัญญาอย่าทำลายหลอกคนไทยแล้วเสือกอ้างแค่คำขายโฆษณาอัปลักษณ์ประจักษ์แจ้งทั้งสามโลกพรรคเพื่อไผ่พรรคโกหกหมดคุณค่าผีเสื้อแดงเก้าสิบศพนองน้ำตาอยากจะถามคำผกาว่าทำไม ทำไมแบกไม่แยกแยะเรื่องสัจจะหรือจริงๆไร้ธรรมะหรือใจร้ายหิวอำนาจกระหายยศไร้ยางอายยายเสือกลืมคนที่ตายถวายตัว คือคำถามที่ไม่เคยมีคนตอบคำผกายังนบนอบยามทำชั่วศิโรราบกราบโทนี่และครอบครัวแบกเพื่อไผ่รับรองชัวแบกจนตาย แล้วคนไหนทนไม่ไหวให้ย้ายออกใบตองแห้งออกจากคอกเดินลับหายอาจารย์พิษคนจุฬาบอกบายบายและอีกคนคือน้องกายขอย้ายรังส่วนศิโรตม์คล้ำไพบูลย์ยังก้ำกึ่งจัดรายการแบบครึ่งครึ่งจัดตามผังรับเงินเดือนจากช่องวอยผู้จ่ายตังอยากย้ายค่ายอยากย้ายฝั่งขออำลาเหลือแค่เพียงเหล่านางแบกและบังแบกจานวิโรจน์พร้อมจะแลกประจันหน้าใครต่อกรย้อนเกล็ดแก้วมึงเข้ามากูบังแบกพร้อมวิ่งท้าด่ากระจุยและก็เหลือคำผกาด่าสามนิ้วสอนการเมืองเคยนั่งชิวเก้าอี้หลุยสอนหลักการผ่านหน้าจอเป็นขาลุยมาบัดนี้กลายเป็นปุ๋ยซากอินทรีย์แม้ชาวบ้านยังอ่านออกจะบอกให้คนโกหกอย่าไว้ใจร้ายกว่าผี ยามสัญญาใครจะเชื่อในวจี สันดานออกคนวิ่งหนีลี้ไปไกลเหมือนกับเรื่องเด็กเลี้ยงแกะจอมโกหกบอกหมาป่าวิ่งมาฉกหนูวิ่งไล่แต่หมาป่ามาล่าแกะวิ่งอย่างไว ช่วยหนูด้วยเหล่าผู้ใหญ่ช่วยไล่ทีโกหกเลยตอนแรกแรกแยกไม่ออกใครที่เชื่อวิ่งจับหอกวิ่งเร็วจีบ้างถือขวานบ้างถือดาบเข้าราวีวิ่งขึ้นเขาหมาไม่มีสักกะตัว ครั้งที่สองลองพูดปดอดไม่ได้เด็กเลี้ยงแกะวิ่งร้องไห้พูดมั่วมั่วน้าและลุงช่วยหนูด้วยมันน่ากลัวมีหมาป่าหนูไม่ตั๋วชัวแน่นอนมาคราวนี้มีคนนิ่งไม่วิ่งแห่แต่บางคนบอกจริงแท้บอกสังหรณ์วิ่งตามเด็กคนเลี้ยงแกะเล่นละครต่างเหนื่อยหอบโดนสั่งสอนย้อนกลับมาครั้งที่สามยามเคราะห์หามยามดวงตกมีหมาป่าสกปรกเดินสี่ขาแยกเขี้ยวคมขย่มแกะเห็นตำตา เด็กเลี้ยงแกะร้องไห้จ้าหามวลชนช่วยหนูด้วยช่วยเพื่อไผ่ช่วยหนูด้วย เหล่าชาวนาด่าไอ้กรวยกูไม่สนหลอกหลายทีแต่หนนี้กูไม่ทนหลอกซ้ำซากกูเป็นคนไม่ใช่ควายเด็กเลี้ยงแกะเอามือแตะที่ข้อศอกบอกเชื่อหนูหากหนูหลอกให้โดนหวายประชาชนกระโดดถีบเด็กเกือบตายไล่เด็กเลวพ่นน้ำลายขายคำลวงเดินคอตกมือกุมหำช้ำไปหมดซากแกะตายเลือดไหลหยดบาปใหญ่หลวงก็ย้อนคืนคนผิดศีลกรรมตามทวงเสวยเคราะห์อย่างหนักหน่วงป่วงไปนานแค่นิทานยังงานงอกขนาดนี้แล้วเพื่อไผ่คงนอนซีโดนประหารพรรคนายชวนก็เหมือนกันเสือกคบมารพรรคเลยแตกอวสานตำนานชวน จบตอน ที่แขกคำผกายังคงแบกพรรคลุงทักษิณแม้ทำผิดศีลหลอกลวงคนเป็นล้านว่าจะไม่จับมือกับสองลุง คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาซีให้เสียงภาคโดย เอ ไอ